มาชมคู่ที่2ครับเป็นคู่เอกของรายการ ชุดทารกเงินล้านเช่นเดียวกันฝ่ายแดงเขียวไพลินส.กิติชัยเมื่อกี้ส.กิติชัยส่งมา1ชนะไปแล้ว มาเจอสิงห์พยัคฆ์ศิษย์ราวีน้อย100 ปอนด์
ครับเขียวไพลินส.กิติชัยนั้นมีชื่อจริงว่านายวีรวัฒน์สุวรรณมาศนะครับ เป็นบุตรของคุณพ่อจรูนคุณแม่จุไร เป็นชาวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีคุณสิริชัยนวลศรีนั้นเป็นหัวหน้าคณะคุณแตงหัวไซนั้นเป็นผู้จัดการผู้ใหญ่จรูนชนะสงครามนั้นให้การสนับสนุนนะครับครั้งล่าสุดนั้นแพ้น็อกไทยรุ่งเรืองเมืองพลทองในยกที่3ส่วนทางฝั่งของสิงห์พยัคฆ์ศิษย์ราวีน้อยครับมีชื่อจริงว่าอนันตชัย ห้าสกุลนะครับ เป็นบุตรของคุณพ่อเอกชัยคุณแม่นันทิพาเกิดเมื่อวันที่9สิงหาคม2540นะครับเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่มีราวีน้อยชูโชคชัยเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องครับให้การสนับสนุนครั้งล่าสุดชนะยอดแสนเก่งจอนพรัตน์ที่ลุมพินีครับ
ไปชมครับบนเวทีครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก็ราเชนทับทิมไม่ใช่ใครอื่นไกลเจ้าของฉายาไม่ชัดเจนราเชนไม่ชอบแต่มีสิทธิ์แค่สับกับชูมือไม่มีสิทธิ์ให้คะแนน จีนินมีเพชรชูชาติหลวงพลสุรพัฒน์บุญอุ้มห้ามอยู่ข้างล่างครับ
โอ้โห บุญนะกันดีนะ
ดีดิ
อุ้มนี่
อุ้มบุญบุญอุ้มไง แต่ที่แน่ๆครับ
โอ้ย
เอาละครับ
Asawindam เรียนให้ทราบเป็นโรคระบาด
ว่า
ถ้ามีน็อกมีนับ
<laughs> มีหลับให้เห็น
คู่อื่นตามมา
เลียนแบบ
เมื่อกี้สะดุ้งนะเมื่อกี้แดงสะดุ้งเขียวไพลินเจอตบเข้าไป
คู่นี้ใต้ทั้งคู่เหมือนกัน
มวยใต้อีกแล้ว
นะครับ ฝ่ายแดงนั้นนครฝ่ายน้ำเงินนั้นกระบี่
อ้าว กระบี่กับนคร จะไปนครต้องเจอกระบี่
<laughs>
โอ้โห
มานะมารถคนละคันนะแต่กลับด้วยกันไม่เป็นไร โอ้โห
โอ้โห
เขียวไพลินครับ
ชื่อน่ารักมาก
เจอสิงห์พยัคฆ์
โอ้
เอาละครับ
หมดยกที่หนึ่ง
บนเวทีเรามีความมันรออยู่ไปพบคุณเทพทักษ์และสมิลาด้านขวามือ
ขอบคุณครับปิยะครับเห็นหน้าปิยะต้องอ้าวทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
อะไรครับ
วูบครับ
วูบเหรอ โอ้โหเราไม่เคยเจออย่างนี้เลยครับมวย เป็นวูบครับไม่ได้โดนอะไรเลย โอ้โหดูสิ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
โอ้โห
พักกันสักครู่นะครับ